And on and on we'll go.
สวัสดีค่ะ น้องเกดค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องเฟยค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมารีวิวไข่เซอร์ไพรส์นะคะ
ใช่
แล้วนะคะก็จะมาแกะกันเลย
แป๊บนึงแกะเลย
แกะเลย
แป๊บนึงพูดแกะเลยอะ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าพี่เกดกับน้องเฟิร์นจะได้อะไรกันบ้างนะคะ
ใช่ มันแน่นมาก อุ้ย
อุ้ยวู
โอ้
ตกใจหมดเลย
แกะ
แต่พี่เกดแกะเป็นนะคะ
มันแน่น โอ้ย
พี่เกดแกะจนขนมแตกอ่ะทุกคน
น้องเฟอร์มาแล้ว
มาเดี๋ยวมันแกะของเล่นกันเลย
ใช่
ของเล่น
ของเล่นมันก็จะมี
ถ้า สีขาว ถ้าเป็นแค่เห็นเป็นสีขาวจะเป็นของเล่นนะคะ ถ้าเห็นเป็นสีนี้เป็นขนมนะคะ
ใช่ ใช่ ไปเราแกะกัน
เดี๋ยวนี้ก่อน
โอ้
เฮ้
อุ้ย
ย พี่ได้อะไรไม่รู้
อุ้ย
เฮ้ย
นี่นะคะก็จะเป็นรูปคนนะคะ แต่มันยังไม่ต่อ
พี่ได้เป็นนกค่ะ
นกบิน
ใช่ โอ้ my god พี่ได้เป็นม้าน้ำค่ะทุกคน
นี่
อ๋อ นี่ของน้องเฟอร์ได้เป็นคน
เฮ้ยมันมีเกมให้ด้วยอ่ะทุกคน
มันมีเกมด้วย
อ๋อ เดี๋ยวพี่จะดูให้ มันเป็นสติกเกอร์ สติกเกอร์ก็มีค่ะ อย่าทำสติกเกอร์ปิ๋วเด้อ แต่ว่ามัน
ต่อได้ไหมเฟอร์ไหนดูซิให้พ่อดูคู่มือซิว่ามันต่อยังไง
ตอนต่อก็คือ ให้เราเนี่ย
พ่อจะขยาย
อุ้ย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
นี่
ไหนให้พ่อดูของน้องเฟอร์
ให้เรานะคะ เอาอันนี้ไปต่อกับอันนี้
อืม ของน้องเฟอร์หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะ ชื่อ
เฮ้ย
อืมแล้วมันทำอะไรได้บ้าง
ของพี่ได้เป็นม้าน้ำนะคะ
อ๋อมันคือ มนุษย์กบที่ลงไปในน้ำไงเออ
ไหนอะ
นี่ไงลูกมันเป็นมนุษย์กบที่ลงไปในน้ำไง เอ
มนุษย์กบ
อ นี่มันต้องเอาอันนี้ใส่หูของมัน แกะออกมาก่อน
แล้วมันจะเล่นยังไงอะพ่อ
นั่นน่ะสิ
เล่นยังไง
คอยดูแล้วกันนะ ปึ๊บปึ๊บ
เราเล่นยังไง
มันต้องอยู่ข้างใน อย่างนี้
มันเล่นยังไงอะเพราะเราไม่รู้
โอ้ของพี่น่าจะเป็นที่ตั้งโชว์แน่นอนเล ย ของพี่น่าจะเป็นที่ตั้งโชว์
เดี๋ยวก่อน
นี่
เดี๋ยวพ่อแกะไม่ออก
ของพี่เป็นที่ตั้งโชว์ค่ะทุกคน
นี่ต้อง เอาอันนี้มาอย่างนี้
เฮ้ย
ใส่เข้าไปแบบนี้
พ่อ นี่มันคือปากกา ฮะ มันคือปากกา ไหนอะ นี่มันเขียนได้
อึ๊บ
เอาทำไม
เข้าแล้ว แล้วไงต่อ
มันเขียนไม่ได้ มันคือปากกา เนี่ยเห็นไหม
เสร็จแล้วแค่นี้เองแล้วก็ตรงนี้หมุนได้
พ่อมันคือปากกา ดูสิปากกาม้าน้ำ
มันเป็นแบบไหนอ่ะ
เหรอไหนของพี่เกต
เนี่ย ข้างหลังต้องดูด้านหลังหนูเห็นเนี่ยเห็นไหมเนี่ยหนูรู้แล้วไอ้ตรงสีเหลืองนี้มันเป็นที่เขียน
เล่นยังไงอ่ะ
อ๋อ อ๋อ โอเค
โอ้
เป็นปากกาเป็นการระบายสี
พ่อมันเล่นยังไง อ่ะ
เอ้ยอย่านี่ของน้องเฟอร์เล่นอย่างนี้ไงลูกหมุนหมุน
เหมือนยังไง
หมุนหมุนแค่นี้เองของน้องเฟอร์
มนุษย์กบ โอเคเดี๋ยวเราจะมาแกะอันต่อไปกันเล
อ้าว
ย
ด้านนี้นะคะก็เป็นช็อกโกแลตนะคะ
พ่ออยากเอาใบทิ้งได้ไหมอะ
เดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกิน
พ่ออยากเอาใบทิ้งได้ไหม
มาแกะอันต่อไปก่อนลูก
พ่อแต่ว่าพ่ออยากเอาใบทิ้งได้ไหม
ไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
มาแกะอันต่อไปกันเลย
ค่ะ มันก็จะ นี่นะคะนี่ก็จะคือ
อัน
ไข่เซอร์ไพรส์อันที่สอง
สอง พ่อเอานี้ไปด้วยอ่ะ มาแล้วงั้นเรามาแกะกันเลย ค่อยกินนม
<laughs> ดันได้
พุ่งไปเลยเหมือนเครื่องบินวาย
ไป เดี๋ยวมาแกะกันเลย
แต่อันนี้ตั้งโชว์ไว้ตั้งโชว์ไว้ตรงนี้ปี๊ดอันนี้ก็ตัวหนึ่งของน้องเฟอร์
ขอให้ได้อะไรดี อุ้ย
อันนี้ตัวหนึ่งของเก๊
ได้ไหม
พี่ได้เป็นนางเงือก
นะ เฮ้ยพี่เกได้นางเงือก พี่เก
อันเดิมมาหนูได้นางเงือกอันเดิมเฉยเลย
อันเดิม ใช่ อันนี้คือวงกุฎดู ต้องใส่วงกุฎ เฮ้ยทุกคนรู้ได้นางเงือก
โอ้โห
นี่นะคะก็จะคือ
อันนี้เคยต่อแล้วเนาะเคยได้แล้วก็เลยต่อเก่งต่อ่เก่งรู้เลยนี่ของเกส
ใช จะได้อะไรไหนพี่ดูให้
ชึบ นี่ของเกสได้
ได้นี่ด้วย
นางเงือก โอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอะเอาไว้ทำอะไรอะทุกคน
อ๋อ ให้เราเอาทำแบบนี้ ให้เราทำแบบนี้
อืม
ทำยังไงอะพี่ทำไม่เป็นอะ
ไหนของน้องเฟอร์
พี่ลำบาก ให้เราทำแบบนี้พี่เห็นเขาทำแบบเนี้ย
นี่เหรอ อ๋อของน้องเฟอร์ได้เป็นอันนี้นะนี่ เป็นนาฬิกาโหของโปรดน้องเฟอร์พอดีเลยอะน้องเฟอร์ชอบนาฬิกาเห็นไหมเป็นนาฬิกาข้อมือ
ไหน
ไหนอะ
เห็นไหมนี่ไงลูก
อุ๊ย
นี่เห็นไหมแต่มันมีหลายแบบนะดูสิเนี่ย
มันทำแบบไหนอะพ่อ
นอก เนี่ย มันม
ไปีใช่แบบไหน Ferry
มัน
เป็น
อัน
ต้องให้ใส่ของคุณครู
ปูด้วยมีเป็นปลาด้วย
ของคนนี้เหรอ
แต่ของน้องเฟอร์ได้เป็นปลาใช่ไหมลูก
ปาลิกา
ปลาปลานาฬิกา
แต่ว่าให้ใส่ ให้ใส่ให้คนเหรอว่าอะไร
ใช่ใส่ให้คนสิลูก
เฮ้ย
แต่ว่ามันทำยังไงอ่ะ
ดีใจอะดีใจจังได้ไหม ดีใจของอะไรอะ
อืมเดี๋ยวให้พ่อดูสิ
ทุกคนมันตั้งได้ด้วยไม่ได้สุดเจ๋งๆ จะเอาคนนี้ไป
อืมเอามันมีสองอันใช่ไหมนี่ มันจะต้องประกอบกันแบบนี้
ค่ะ
เขียนไม่ได้ทุกคน
โดยผ่าน
ดีใจอ่ะหนูดีใจอ่ะพ่อ
อืม
หนูได้นาฬิกาด้วย
ดีใจเหรอ
หนูดีใจแล้วว่าหนูอยากได้ลิกามันตั้งนานแล้ว
นาฬิกา
ไม่เนี่ยดิ
โอ้โหแต่มัน ใส่ยากนะเนี่ยมันต้องทำอย่างเงี้ย ชึบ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  ใส่ยากนะเนี่ยชึบชึบเออได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอซารามานานาราโนโอนารานา
ใส่แล้วปุ๊บแล้วก็เอาอีกด้านหนึ่งมาสวมเข้าด้านใน อืมอืมอืม
ได้หรือยังอ่ะ ได้หรือยังอ่ะพ่อ
ได้แล้ว
นี่ไงเป็นนาฬิกา แบบนี้ แบบนี้อืม
ใส่ให้หนูอ่ะ
หนูใส่ได้ไหม
ใส่ได้
นี่ก็จะเป็น ของที่เราได้นะคะเป็น2ชิ้นเลย
ของหนูเจ๋งมากเลย
มาเฟอร์มา มา
ผลได้อันแต่เก่าๆเลยแต่อันนี้เพิ่งได้นะทุกคน นี่ขอ
นี่จับข้างหลังนี้แล้วก็โชว์นาฬิกาน้องเฟอร์
สวยจัง อุ้ยทำไมได้สวยจังเลยอะลูก
แล้วก็เราก็จะได้อันนี้นะคะ
นี่เป็นลิกา
ดุยล่า
<laughs> ชอบไหม
ชอบอันไหนที่สุดนะชอบอันไหน
อุ้ยทำไม
ชอบลิกา
ที่สุด
น้องเฟอร์ชอบนาฬิกาแล้วก็
พอดีเลยได้นาฬิกา
มาได้นาฬิกาพอดีเลย
ใช่
ก็เขาก็หนู
แต่พี่เกดได้ของเก่าอ่ะ
ก็เมื่อกี้
เอออันนี้พี่เกดเคยได้แล้ว
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูแบ่ง
สองตัวเลยเนี่ยทุกคน
เดี๋ยวหนูแบ่งใส่
ชอบอันไหนที่สุดน้องเกรซชอบอันไหนที่สุดอ่ะน้องเฟิร์นชอบนาฬิกาที่สุด
ชอบลิกานะคะเมื่อกี้เมื่อคืนพ่อกับแม่นะคะพาเราไปซื้อขนมเราอะแอบไปบอกเขาว่าให้เอาลิกาที่มันเป็นของเล่นใส่ไว้
เอ้ย
ในไข่สะพายเอง
คนขายเขาก็ไม่รู้หรอก อ่ะพี่เกรซล่ะชอบอันไหนสุด
ชอบนาฬิกาของน้อง
โอเคชอบนาฬิกาของน้องอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันเป็นไข่เซอร์ไพรส์ลูก
อ้าว
โอเครอบหน้าอาจจะได้นาฬิกาเหมือนน้องก็ได้นะ
ชอบคุณ แล้วไม่กินขนมเหรอ
เอ้า
กินสิคะ
เรามา enjoy กับขนมเลย
เย้เย้
อ้าว
พ่อใส่ให้เราแน่นๆได้ไหม
ได้แต่เดี๋ยวก่อนอ่ะหลังจากรีวิวเสร็จแล้วค่อย ทำให้แน่นๆแล้วกัน
อันนี้ก็ถอดแล้วนะคะถอดแล้วค่อยห้าเลิกทำมาแล้วก็พ่อก็จะใส่แน่นๆเลย
ให้เพื่อนๆดูสิลูกขนมเป็นยังไงขนม
อร่อยมากเลยนะคะเนี่ยขนมของมัน
อ่า
ขนมนะคะมันก็จะมีช้อนด้วยค่ะ
กินขนมให้หมดด้วยนะ เพราะว่าแพงอยู่นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เพราะว่าตอนเลิกทำคลิปไปแล้วพ่อก็จะใส่แน่นๆให้เรานะคะ ตอนอยู่ใน แม่หยุด
นี่ น้องเฟิร์นก็ได้แบบไม้กวาด
นี่นะคะอันนี้ก็จะคือ
ตก
อันนี้ก็จะคือช้อนนะคะ เรามากินกันเลยค่ะ กินไม่ได้เลยตักไม่ได้ ไม่ได้กินตัก สำหรับคลิปนี้นะคะเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Great Ferry Channel ด้วยนะคะบ๊ายบาย